สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องฮักนะอีสานนะคะ เนี่ยพี่น้องเมื่อวานนี้พาไป หาหน่อไม้มื้อนี้สิ มาแกงหน่อไม้กินพี่น้อง หามาแล้วก็มาแกงเนาะขั้นตอนแรกเฮาก็ ปอกแล้วก็มาต้ม ต้มจักสองน้ำให้มันจืดเนาะพี่น้องเนาะ ต้มให้มันสีจืดๆแต่ว่าหน่อไม้เฮานี่มันเป็น หน่อไม้สดๆมันก็ บ่ค่อย ขมปานใดดอกพี่น้อง ต้มคราวเดียว จะใส่จักสองน้ำเวลาเฮาต้มเฮาก็ใส่เกลือนำเนาะค่ะเนาะ ดูสิ่งที่เราต้องเตรียมเวลาแกงหน่อไม้นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ ข้าวเหนียวแช่น้ำนี่บ้านเฮาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ พระเอกเลยน้ำยานางนะคะนี่น้ำยานาง ตั้งเตาได้เลย น้ำยานาง นี่หน่อไม้ต้มแล้วเฮามาพักไว้ให้มันเย็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็น บักพริกตะไคร้ ผักขาล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ เห็ดคันปกติแล้วมันมี3อย่างก็ใส่3อย่างเด้อแต่ว่ามื้อนี้เรามีเห็ดอย่างเดียวแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ อันทางในอีสานนี่มักอันอีกอย่างหนึ่งคือเวลาแกงหน่อไม้นี่สิใส่ผักอีเลิศพร้อมพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศเดี๋ยวผักอีเลิศเราก็เก็บจากต้นเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ของที่ต้องเตรียม เดี๋ยวเรารอน้ำยานางเดือดเนาะ รอน้ำยานางเดือดแล้วก็ใส่ หน่อไม้เนาะ เดี๋ยวทาเมืองขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ นี่ ขั้นตอน ต่อไปก็คือสิ่งที่เราใส่ก็คือ ตำบักพริกใส่แล้วก็ตำข้าวเบื่อใส่เนาะค่ะพี่น้องก็ใส่ลูกโดด เนี่ยลงก่อนเลยเพราะว่าลูกโดดนี่มันต้อง ให้มันสุกเนาะ คน นี่ข้าวเบื่อนี่อันเราใส่ไปถึงหน่อไม้เด้อพี่น้องเนาะ ใส่ก็รอให้น้ำยานางมันเดือดเพราะว่าตอนที่ใส่ข้าวเบื่อนี่เฮา คันเป็นไปได้ก็คือใส่ตอนน้ำยังบ่ทันได้เดือดดีเด้อพี่น้องเด้อให้ใส่ไว้ข้างบนหน่อไม้ เพราะว่าข้าวเบียร์เนี่ยก็คือมันก็เป็นข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันคันมันอยู่ก้นหม้อแล้วมันสิติดก้นหม้อเด้อพี่น้อง เอาใส่ไว้เทิงๆให้มันเปื่อยละอุละอุแล้วเราจั่งคนเนาะค่ะเนาะ รอเดือดๆเราก็ใส่ น้ำปลาใส่ ปลาร้าปรุงได้เลยแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จั่งใส่ผักเนาะ โอเคค่ะ ตั้งหม้อเดือดๆแล้วอึ๊บนี่โอ้ เมืองค่ะพี่น้องควันห่วยๆเลยเนาะนี่ เนื่องจากว่าเราเป็นร้านค้าเนาะพี่น้องสถานที่เฮ็ดกับข้าวอีหยังมันก็สิคับแคบนิดจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เราก็ซิมเบิ่งนะคะซิมเบิ่งว่า ที่ เราใส่ เครื่องปรุงลงไปใส่ น้ำปลาแดกนี่เครื่องปรุงก็บ่มีหลายค่ะพี่น้องมีแต่น้ำปลาแดก แล้วก็ชูรสหน่อยนึงนะคะ ฮักนะอีสานสิชอบรสกลมกล่อมประมาณนี้ จะสิกินเข้มหลายพี่น้อง เป็นไต แล้วเราก็เอาเห็ดลงก่อนเลยค่ะพี่น้องเห็ด ใส่เห็ดทุกอย่างนี่คือเราก็ล้างมาแล้วเรียบร้อยเนาะ ใส่เห็ดใส่ไอ เห็ดกะสุกง่ายพี่น้อง แป๊บเดียวเห็ดกะสิสุกแล้ว ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักขาพี่น้อง ใส่เห็ดใส่ผักขาสุดท้าย ก็คือ ใบนางรักนะคะ แล้วที่นี่เขาก็ ปิดฝาแล้วก็เปิดแก๊สไว้อีกให้มันเดือดจัก2 นาทีพอให้ผักยุบตัวลงแล้วก็เขาก็ เรียบร้อย เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแกงแล้วแล้วพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ พี่น้องสังเกตว่า ผัก ที่อยู่ในแกงหน่อไม้เนี่ย ยังเขียวๆสดๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่า ฮักนะอีสานนี่มักแบบนี้ สิบ่มักแบบเอาผักใส่โดนๆแล้วมันสิเปื่อยจั่งซั้นน่ะ บ่มักเนาะค่ะพี่น้อง มักแบบแกงเอาลงแค่นาที 2 นาทีนี่ ตักขึ้นมานี่ผักเฮายังเขียวๆอยู่เลยพี่น้อง อันนี้ก็พร้อมกินได้เลย มื้อนี้ฮักนะอีสานสิกินกับข้าวปุ้นเนาะค่ะ แกงหน่อไม้กินกับข้าวปุ้น กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บค่ะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามช่องฮักนะอีสานแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ